สวัสดีครับ ผมพงษ์วินครับ ก็เครื่องนวดนะครับ รูปแบบหมุนขวา ใส่เครื่องสูบเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ใส่เครื่องสูบเดียวครับจะมีข้อสำเร็จให้นะครับ เรียบร้อยครับ คอลากนี่ลูกค้าเพิ่นเดียวไปใส่รถต่อท้ายเสือภูเขาด้วยครับ พอรูปแบบตรงนี้ก็ จะเห็นว่ามีคอลากนะครับบ่เป็นคอยาว หมุนขวาตัวนี้เป็นลักษณะ เป็นเทรลเลอร์สำเร็จในตัวครับ ลูกค้าต้องการที่ยืนนะครับ ที่ยืนแบบ ยืนป้อนเข่าครับบ่เอาหมองนั่งครับ เพราะว่าสะดวกในการยืน นะครับ ตรงนี้ก็ เฮ็ดแท่นยืนให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ โดยใช้วิธีคล้องโซ่ครับ เพราะว่าพื้นที่จะคล้องโซ่นี่มันสะดวกเพราะมันกางลงมามันก็เกาะโซ่ครับ โซ่มันจะล็อกในตัวเองอยู่แล้ว นะครับ ในรูปแบบจะยืนพอดีครับ จะยืนมองแยดเขานะครับแล้วผมขึ้นให้เบิ่งนะครับ ก็ยืนในระดับ เอวพอดีครับเนี่ยครับ ก็จะป้อนนะครับ ป้อนเข่าบริเวณนี้ได้นะครับ ที่ยืนเนี่ยก็กว้างครับ กว้างอยู่เมตร ประมาณเมตร30หมดแล้วครับ เมตร3 40นะครับ ก็ยืนพอดีครับ ยืนสองคนได้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้ ทดสอบลองเครื่องหลายรอบแล้วครับ ที่นี่เพิ่งเฮ็ดขา หมองยืนเรียบร้อยก็ รีวิวให้ลูกค้าเบิ่งอีกรอบนึงแล้วครับเนาะ หมองหลังนี่เห็นเป็นสายพานตรงนี้เดี๋ยวตกขอบด้วยครับตกขอบตัวนี้ยังบ่ทันได้ประกอบครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เฮ็ดสีก่อน นะครับเฮ็ดสีก่อนแล้วจึงจะประกอบนะครับ พอโดยรูปแบบโดยรวม ก็ เรียบร้อยครับพร้อมที่ทำการทำสีนะครับพอเดี๋ยวก็จะเฮ็ดสีรองพื้นแล้วก็สีจริงนะครับ ลูกค้าก็จะเอาไปใส่เครื่อง นะครับ ที่ว่ามีกำลังเครื่องที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็แท่นก็สไลด์เพื่อ นะครับ เพราะว่าขยับเข้าออกได้ นะครับสไลด์เพื่อลูกค้าอยู่แล้วครับ ก็ เดี๋ยวก็จะ แท่นแบตเตอรี่เนาะพอเดี๋ยวเหลือหม่องแท่นแบตเตอรี่นะครับ